สวัสดีครับแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมขอแนะนำตัวก่อนตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยผมมีเรื่องอยากจะมาพูดหลักๆก่อนนะฮะก่อนที่จะจับฉลากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยปกติแล้วคลิปจับฉลากผมเข้าใจว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยก็คงอยากจะดูแค่ว่าใครที่เป็นผู้โชคดีที่ได้นะครับไอเรื่องน้ำตอนต้นคลิปกับตอนท้ายคลิปที่ผมพูดเนี่ยคนส่วนใหญ่คงไม่ดูคนคงกดข้ามไปนะฮะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะขอความกรุณาดูให้จบนะฮะจะพยายามไม่พูดพร่ำทำเพลงมากเกินไปนะครับจะพยายามอธิบายเกี่ยวกับเหตุผลต่างๆแล้วก็ความกระบวนการความคิดของผมนะฮะว่าทำไมผมถึงแก้ไขปัญหาออกมาในลักษณะนี้แล้วกันนะครับขออธิบายก่อนว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับก็คือก่อนหน้านี้เวลาที่ผมแจกของอะไรเนี่ย แต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีคนมารับรางวัลตลอดนะฮะทีนี้ หลังๆมาเนี่ยคนที่เป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลก็จะไม่ค่อยมารับรางวัลนะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันนะฮะ แล้วก็3ครั้งหลังสุดนะครับไม่ใช่3ครั้งหลังสุด2ครั้งหลังสุดซึ่งก็คือ omniknight แล้วก็ lone druid ใช่ไหมฮะผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลเนี่ยไม่ได้มารับรางวัลและทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยพูดไว้แล้วนะครับว่าถ้าสมมุติว่าทุกครั้งที่ไม่มีใครมารับรางวัลเนี่ยผมจะนำรางวัลไปแจกให้กับผู้โชคดีคนต่อไปครั้งต่อไปไปเรื่อยๆนะครับก็คือในกรณีนี้เนี่ยทั้ง lone druid แล้วก็ทั้ง omniknight เนี่ยเขาก็ไม่ได้มารับทั้ง2คนใช่ไหมฮะ กลายเป็นว่าคนที่3ที่จะจับฉลากก็คือ elder titan เนี่ย ผมตัดสินใจว่าตอนแรกนะครับตัดสินใจว่าจะ ให้เซต lone druid และ omniknight ไปด้วยนะครับ แล้วผมก็โพสต์ไว้ในเพจ Facebook ทีนี้ก็มี คนในเพจเนี่ยนะฮะเข้ามาบอกว่า มันเยอะเกินไปหรือเปล่า3อันทำไมไม่แบ่งจับฉลากใหม่นะครับผมก็สองจิตสองใจเพราะว่าคือใจนึงเนี่ยผมก็เคยพูดไว้แล้วว่าผมจะทำอย่างที่ผมบอกนะผมเลยกลัวว่าถ้าเรามานั่งจับแยกเนี่ย ผู้โชคดีคนที่ได้เนี่ยเขาอาจจะแบบ ค้านเขาอาจจะงอนว่าเฮ้ยก็ไหนเคยบอกไว้แล้วว่า จะให้3ชิ้นไม่ใช่หรออะไรอย่างนี้นะฮะผม พูดจริงๆว่าผมค่อนข้างหนักใจนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ ค่อนข้างไม่อยากผิดคำพูดเหมือนกันนะแต่ว่าในกรณีเนี่ยผมก็มานั่งอ่านตามเหตุผลนะฮะตามที่โพสต์เข้ามาว่า3ชิ้นมันอาจจะเยอะเกินไปจริงๆหรือเปล่านะผมก็เลยโพสต์นี้ขึ้นมานะครับอย่างที่เห็นอยู่ในหน้าจอเนี่ยนะครับก็คือ ชี้แจงถึงปัญหาแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยโหวตกันว่า อยากจะได้แบบข้อ1ก็คือทำตามเดิมนะครับคนที่ได้เซต elder titan เนี่ย ให้ไปเลย3ชิ้นซึ่งผมยังไม่ได้จับรางวัลนะคือยังไม่รู้ว่าใครนะครับผมหรือว่าแบบที่2ก็คือแยกจับรางวัลใหม่ของ elder titan เนี่ยก็ส่วนเซตนี้ไปเลยของ lone druid ก็ส่วนเซตนี้ของ omniknight ก็ส่วนเซตนี้ไปเลยนะครับก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นกันมากเลยนะฮะแล้วก็มีคนเดียวนะครับซึ่งก็คือคุณกิติชัยผลดีนะครับที่มา โหวต ข้อ1ก็คือเนี่ยครับเขาก็บอกว่าตามกฎธรรมชาติผู้ชนะได้ทุกอย่าง ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยก็ เป็นการเปิดโหวตให้นะฮะก็เลยคิดว่า ในเมื่อแบบที่2คือชนะแบบเป็นมติเอกฉันท์เนี่ยก็เลยตอนแรกผมเลยคิดว่าจะได้แบบที่2ทีนี้ทุกคนคงงงแล้วว่าพูดว่าตอนแรกแสดงว่าตอนนี้ไม่ได้คิดจะให้แบบที่2แล้วใช่ไหมแล้วสรุปคือมึงยังไงมึงมาให้พวกกูโหวตให้โหวตแค่1กับ2แล้วมึงยังจะมาเปลี่ยนใจอีกนะครับ ที่ผมเปลี่ยนใจนะมีอยู่เหตุผลเดียวเลยแล้วผมจะบอกว่าเพราะอะไรผมอ่านเลื่อนลงมานะครับคืออย่างที่ผมบอกผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะฮะเป็นเรื่องปกติผมก็อ่านนะฮะ ทีนี้มาเจอคอมเมนต์หนึ่งฮะ คอมเมนต์ อันนี้ คุณชายเสือวุฒินะครับผมอ่านคอมเมนต์นี้แล้วแบบโดนแหละโดนแบบ ปึ้งแบบโดนอย่างเงี้ย เขาบอกว่า แล้วทำไมไม่ให้รางวัลใกล้เคียงไปเลยวะผมแบบเฮ้ย คุณชายแม่งโหดเลยคุณชายแม่ง ผมลืมคิดข้อนี้ไปเลยนะคือผมสังเกตจาก การแจกครั้งก่อนๆนะเวลามีการแจกแล้วจะมีคนเข้ามาโพสต์นะว่าแบบเอ้ยแบบสมมุติแจกได้เลขที่34บอกเฮ้ยเนี่ยเลขที่32เฉียดไปนิดเดียวเลขที่33ผมเลยคิดว่าทำไมไม่แจกคนใกล้เคียงไปเลยวะนะครับ คือนี่เป็นเหตุผลเดียวเลยนะที่ผมไม่คิดจะมาจับแยกใหม่เลยก็คือจับรางวัลไปเลย แล้วคนที่ได้ใกล้เคียงเนี่ยก็ได้ไปด้วยนะครับผมถือว่า มัน สมเหตุสมผลสำหรับผมผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะแต่ผมเป็นคนอย่างนี้แหละเฮ้ยถ้าเจออะไรที่มันคลิกในหัวเนี่ยคิดว่าเอาแบบนั้นไปเลยดีกว่านะครับแล้วก็ผมคิดว่าทุกๆคนก็คง มีความเห็นคล้อยตามไปกับผมหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ ก็เอาเป็นว่าให้เข้าใจว่าผมจะทำแบบนี้แล้วกันนะครับแฟร์ๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้จับฉลากอยู่แล้วเพราะผม คิดว่ารอให้ได้วิธีก่อนแล้วค่อยจับฉลากมันถึงจะแฟร์กับทุกฝ่ายนะครับ ก็อย่างเช่นเคยนะฮะผมก็เลยรวมรายชื่อจากโพสต์นี้นะครับค่อนข้างนานแล้วนะฮะอันนี้นั่นเองที่ผมโพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่30เดือนที่แล้วนะครับนี่ก็2อาทิตย์กว่าแล้วนะฮะว่าสำหรับคนที่ต้องการจะมีสิทธิ์ลุ้นรับใช่ไหมให้โพสต์ไว้ในโพสต์นี้นะครับก็มีคนเข้ามาโพสต์นะฮะ ทีนี้เนี่ย ผมกำหนดว่าหลังจาก7กันยานี่คือตัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือ วันที่11นะครับ เดี๋ยวผม รวมชื่อผิดหรือเปล่า รู้สึกจะรวมชื่อผิดไปคนหนึ่งอ๋อดีเนี่ยที่ผมมาเช็ค คุณธีรวุฒิอันนี้โพสต์ไว้วันที่1กันยานะฮะ คือตะกี้ผมดูผิดนะครับคิดว่าเป็นวันที่11ทั้ง3คนนะฮะกลายเป็นว่าเป็นวันที่11แค่2คนแล้วก็คุณธีรวุฒินี่ อยู่ใน list ด้วยนะฮะ เกือบตกชื่อคุณธีรวุฒิไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีทั้งหมด 59 คนนะครับ ทีนี้บอกก่อนแล้วกัน ก็คือ สมมุติผม จับขึ้นมาได้เลขนี้นะครับ คนที่ได้เลขนั้นเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ได้เซตelder titan นะครับผม ส่วนเลขก่อนหน้าคนนั้นเนี่ย ก็จะได้เซต lone druid นะครับ ส่วน เสียงอะไรเอ่ย ส่วนเลขหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะเป็นเซตของ omniknight นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างได้เลข 7 นะฮะ เลข 7 เนี่ยก็จะได้เป็นผู้โชคดีได้รับเซต elder titan นะครับ ส่วนเลข 6 ก็จะเป็นผู้โชคดีได้รับเซต lone druid ส่วนเลข 8 ก็จะได้รับ omniknight นั่นเองนะฮะ ทีนี้ถามว่าถ้าได้เลข 1 ล่ะ ถ้าได้เลข 1 เนี่ย ก็คือผู้ที่อยู่เลข 1 เนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับเซต elder titan นะครับ ส่วนเลข 2 ก็จะได้รับ omniknight นะครับ อ้าว เกิดอะไรขึ้น ส่วน เลข 59 นะครับ จะได้รับเซต lone druid นั่นเองนะครับ เช่นกันกับเลข 59 นะครับ ถ้าผู้โชคดีเป็นเบอร์ 59 เนี่ย คนนั้นก็จะได้เซต elder titan ไป แล้วก็เลขที่ 58 ก็จะได้เซต lone druid นะครับ ส่วนเลขที่ 1 เนี่ย จะได้ เซต omniknight นะครับ โอเค ถึงเวลาแล้วนะฮะ ที่เราจะมาหาผู้โชคดีกัน ว่าเป็นใครเอ่ย เพราะ Random Number Generator นี่แหละฮะ เว็บหลักของเรานะครับ ตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 59 นะฮะ เราจะมาหาผู้โชคดีกัน จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะมีเอฟเฟกต์อะไรเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า นี่เราเป็น channel เล็กๆ ที่ไม่ค่อยมีทุนทรัพย์เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นกดเลยแล้วกันนะฮะ ง่ายๆอย่างนี้เลย โอ้ เลข 2 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเลข 2 จะเป็นคุณหมี เร็วสัตว์ <laughs> ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า คือคุณตั้งชื่อนี้ได้ยังไง คือคุณเคยไปเจอหมีที่มันเร็วมากๆสักตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วแบบอุทานออกมาว่าหมีแม่งเร็วสัตว์อะไรอย่างเงี้ย คุณหมีเร็วสัตว์เนี่ยโพสแค่ ข้อความเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าผ่านตามกติกานะครับ แล้วก็คุณธีรวุฒิละอสุวรรณด้วยนะฮะ ยินดีด้วยนะครับ ได้รับเซต lone druid ไปนะฮะ เกือบแล้วนะฮะ ผมเกือบไม่ได้ใส่ชื่อแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะว่าคุณธีรวุฒิโพสต์กี่ครั้ง ครั้งเดียวเหมือนกันนะครับ ส่วนคุณธีรัตน์ ผมอ่านนามสกุลไม่ออก ธีรัตน์ อัน หะ พิพัฒน์พงศ์หรือเปล่าใช่ไหมฮะ อันหะพิพัฒน์พงศ์ เอาเป็นว่าผมอ่านมาตามนั้นนะฮะ ผิดถูกยังไงบอกด้วยนะครับ คุณธีรัตน์เนี่ยก็ได้รับเซต omniknight นะครับผม ก็ แสดงความยินดีกับผู้โชคดีอีกครั้งนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะฮะ ที่เป็นสปอนเซอร์ที่ใจดีมากๆนะครับนำเซตมาแจก ซึ่งก็คือเว็บ 4p Dota 2 แล้วก็เว็บ 4p Gamer นั่นเองนะครับผม ก็ สำหรับ คลิปนี้ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่า วิธีการของผมเนี่ยไม่ตรงตาม ที่คุณต้องการจะให้เป็นนะ เพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ย พอมันมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเนี่ย ผมก็ต้องเลือกออกมาวิธีการหนึ่งถูกไหมครับ มันหมายความว่าวิธีการอื่นเนี่ยผมก็จะไม่ได้นำมาใช้นะครับ ต้องขอโทษด้วยจากใจจริงนะครับ ตอนต้นคลิปที่ผมบอกไปแล้วว่าผมค่อนข้างหนักใจเหมือนกันนะ ว่าผมไม่อยากจะผิดคำพูดนะครับ แต่ผมคิดว่าในจุดนี้มันมีเหตุผลจริงๆ แล้วก็ การที่ผม ทำในสิ่งที่ ผมเคยพูดไปแล้วแล้วผมทำอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ในจุดนี้มันไม่ได้ส่งผล อะไรให้ใครเดือดร้อนมากนะครับ ก็เลยคิดว่าอ่ะเราเอาอารมณ์อร่อยกันนะครับ โอเค ก็ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ตอนนี้ก็ ยังแจกเซตแอเบดอนอยู่นะครับ ยังไม่หมดเขตนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด จำไม่ได้แล้วว่าหมดเขตวันไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าสำหรับแอเบดอน ไหนเอ่ย นี่นะครับภายในวันที่ 18 ตอนเที่ยงคืนนี่ยังเหลือเวลาอีก 2 วันนะครับ ใครที่ยังอยากมีสิทธิ์ลุ้นรับเซตแอเบดอนนะครับ สามารถเข้าไปโพสต์ได้ตอนนี้ 163 คนแล้วนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนนี่โพสต์คำว่าแอเบดอนหมดหรือเปล่านะครับ อันนั้นก็ต้องมาดูกันอีกทีนึง ก็ สำหรับวันนี้ก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ